ป้าแสนแม่
บอกไม่ได้หรอ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เรามากันที่พัทยาปาร์คนะคะ เราจะมารีวิวห้องตึกนี้เป็นตึกหอคอยนะคะ นี่มาถึงตรงนี้ เป็นที่แขวนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็วางกระเป๋าหรือเปล่าตรงนี้
และเราก็ต้องมารีวิวห้องน้ำด้วย
ไปห้องน้ำกันก็ได้
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีอ่างด้วย
โอ้โห
แต่ว่าไม่มี
ห้องน้ำมีแต่ผม
ไม่ใช่ มันเป็นไอ้นั่นหรอก ไม่มีพวกแบบว่าแปรงสีฟง
มันเป็นอะไรอ่ะ
แปรงสีฟง แปรงสีฟันไม่มีนะ แล้วก็มีอ่าง มันอาจจะดูแบบ เก่าๆนิดนึง
เดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไร
มี shower นะคะ แต่ว่ากว้างดี อ้าวทำไมโถส้วมหันไปฝั่งนั้นล่ะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมโถส้วมหันไปฝั่งนั้น แปลกๆนิดนึง
นี่เปิดไฟได้ละ
ห้องน้ำค่อนข้างกว้าง แต่ว่ามันอาจจะดูเก่าๆอ่ะ เก่าไปนิดนึง ใครที่แบบไม่ค่อยชอบโรงแรมเก่านะ
ลูลู
ก็ผ่านได้ แต่ว่านี่ก็พอใช้ได้แหละ แต่แค่มันดูเก่าไปนิดนึง นี่ค่ะ ตู้เซฟ กาแฟน้ำ โอ้โหตู้เย็น
กาแฟ
ตู้เย็นนี่สมัยไหนวะเนี่ย
โอ้
ซันโย โอ้โห แต่ตู้เวลาไม่เอาไม่จับ
เนี่ย
ตู้เย็นดูไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ
ดูเคิร์ฟไปไหนคะ
มันดูเขอะไปนิดนึง
ยังไม่ได้เช็ดหรือเปล่า
โอ้โหดูช่อง freeze ช่อง
ป๊าป๊าอยากว่ายน้ำอ่ะ
freeze ที่ไม่มี ประตูนะคะ
ก็ถอดเสื้อแล้ว
วาจาหลบค่ะ ไม่เอาสกปรก
ป้าซื้อมาให้
อันนี้ปิดก่อนอะ
ป๊าป๊า
แล้วก็ มีที่วางกระเป๋า มีโต๊ะเครื่องแป้ง ที่วางของเต็มเลย มีโทรทัศน์
เวลาอยู่นี่เวลา
ระเบียง ระเบียงฝั่งนี้ก็คือมองไม่เห็นอะไรนอกจากทะเลที่อยู่ไกล
มานี่เรา
โอ้โห
ๆแต่ว่ามีที่ตากให้นะคะ แล้วก็มี
ถอดเสื้อผ้าให้หน่อย
เก้าอี้ให้
ถอดไม่ได้อ่ะ
มีวิวทะเลเปิดไปดูวิวทะเลก่อนดีกว่า
ฝั่งนี
ถอ้ดได้แต่
เป็นเตียง ห้องกว้างมากเลย จ้าเอ
กางเกง
นี่ กว้างมาก โอ้โห แอร์ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะแอร์นะ คือ เหมือนกับว่าโรงแรมมันเก่า ประมาณนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูไปเล่นน้ำไปอะไรดีกว่า
ใช่เวลาจะเอาหมวกไปเพื่อน
เราจะทำอะไรคะ
เอาหมวกไปเพื่อนเดี๋ยว
อะไรอะลูก เตรียมตัวไปว่ายน้ำแล้ว
ไปเร็ว ยืนตรงๆยืนตรงเวลายืนตรง
เอาหมวกไปเพื่อนวาจา
นี่ระหว่างทางเดินไปสวนน้ำนะคะ เราก็จะเห็นเป็น
ร้อนอ่ะ
กระเช้าเลย แต่ว่าเดินไกลอยู่นะ นี่เราใส่ชุดว่ายน้ำกันมา แล้วก็จะมี อุ้ย มีเครื่องเล่นด้วย นี่
เครื่องเล่นปิงปองเหรอ
เครื่องเล่นนี่อันนี้คือตึกที่เราพัก แล้วก็เดินไป
ตึกที่เราพักที่ไหนอะ
ไกลอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อบัตร ถ้าสมมติว่าพักกับเขาก็จะได้บัตรสวนน้ำ2ใบ
บ้านอะไร
ถ้าใครมาเกินกว่านี้ก็ซื้อบัตรเพิ่มนะคะ แล้วก็เข้าได้แค่วันเดียว
วันเดียว
แบบว่าเราพักแบบ1คืนเราจะมา วันนี้เล่นไปแล้วพรุ่งนี้มาเล่นอีกไม่ได้นะคะ ก็ต้องมาซื้อบัตรนี่
นี่ไงน้ำก็เริ่มจากตรงนี้แล้วลูก
นี่รถไฟเหาะ
นี่ลงไปก็เริ่มไหลแบบนี้ไปได้เลยค่ะลูก
เข้ามาแล้วค่ะเนี่ยเดินต่อมาอีกนะ กว่าจะถึง คือคักมาก คือคักมาก ไม่รู้ว่าจะไปถ่าย โอ้โห ข้างในคนเยอะมาก ซื้อของกัน โอ้ย มองข้ามไปก็จะเป็นชายหาด แต่รู้สึกว่าจะออกไม่ได้นะ ตอนนี้ก็คือหาที่นั่งก่อน แดดร้อนมาก ขณะนี้เวลา บ่ายสอง คนเยอะขนาดนี้ ลงมาแล้วค่ะ นี่
มาจับมือโอ
กลางแดดสุดๆโอ้โห
้ ไปเลยเรื่องแบบ อะไรเดิน
ไปไหนกัน
เดิน
หนึ่ง สอง ขึ้นมาแล้ว โอ้เดินเดินเดินไว้นะ เขามีบันได <laughs> เขามีบันได ป้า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  นี่
เงียบ
มาสระน้ำวน
เงียบเงียบ เงียบเงียบเงียบ
มาแล้วอ่ะอุ้มอิ่มถึงมั้น่ะ
ตั้มถึงไหม ถึงไหม
ว้า
อย่างกับออนเซ็นนะป้าป่า
สนุกป่ะ
สนุก
ถึงไหมคะถึงไหม
ถึงแต่ว่ายืดขาได้ทำ
เหรอ ว้าย
โอเคปะ เย็นปะ
ตอนนี้เรากำลังว่ายอยู่ข้างหลังเห็นเป็นหอคอยด้วย นี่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 หอคอยเดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าว ว้าย นี่ สระน้ำวนนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ายเอง
ลึกแค่เมตรเดียว ตรงนี้เป็นสไลเดอร์นะคะ มันค่อยๆลงมาเองนะ ตัวสีแดงที่เป็นขดๆอันเนี้ยจะช้าหน่อย แต่ว่าไอตัวอันอื่นมันก็จะแบบลงมาเร็ว โอ้โห ทำไม อ้าวดูมาจ้า ดูมาจ้า น้องมาอย่างหลังจากเล่นไปชั่วโมงครึ่งนะคะ เหนื่อย เราไปซื้อน้ำซื้ออะไรตรงนู้นที่เราชี้ตอนแรก ต้องแลกคูปองด้วยนะ แล้วก็ต้องแลกให้พอดีด้วย เพราะเขาจะไม่ถอนให้ ก็มีโมโนเรลผ่าน ร้อนมาก น้ำร้อนมาก อย่างกับแช่ออนเซ็นนะ ร้อนสุดๆ ตอนนี้เรามา ซื้อตั๋วนะคะ ค่าบุฟเฟ่ ถ้าพักกับทางโรงแรมได้ลด 10% นะ แต่ว่าได้แค่2ท่าน ถ้ามีเพิ่มก็ลองไปขอคูปองส่วนลดเพิ่มได้นะคะ ราคาก็ลอง search ดูนะ เพราะไม่แน่ใจว่าแต่ละที่แต่ละดีลจะเหมือนกันหรือเปล่าอะอะไรคะ นี่ มีจอให้ดูว่ามีอะไรกินบ้าง เรามาขึ้นลิฟต์ไปชั้น 54 นะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ พื้นมันหมุนด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงครึ่งครึ่ง นี่ เห็นวิวเลย เนี่ย ตรงนี้พื้นตรงนี้มันหมุน ใช่พื้นตรงนี้มันหมุน นี่บรรยากาศข้างบน
เอาได้ปะครับได้
อาหารนะคะ อุ้ยมีผัดเม็ดมะม่วงด้วยน่ากินจังเลย อันนี้ได้ไหม ไก่ทอด นี่สปาเกตตี้เอาไหม
นี่อะไร
มีกุ้งด้วย นี่กุ้ง
กุ้งตัวจิ๋วเนาะ
<laughs> เอาหลายตัวหน่อย อ่ะ
คุณก็จะแซลมอนเหรอ
เยอะไปปะเนี่ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้เองลูก เดี๋ยวเราค่อยมาตัก เอาน้ำซอสไหม
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เราจะกินกับอะไร เอานิดนึง
ก็กินกับปลาหมึกไง
ดูเขาลงสลิง เป็นสลิงลงไปเลยน่ากลัวมาก ลงอีกแล้วลง
เดี๋ยวพ่อหยอดให้
โอ้อะไรมายองเนสเหรอ กินกับแซลมอนเหรอ เอาดีๆ นี่แซลมอน
เอาอีกไหมอ่ะที่เอาแซลมอนอีกไหม
วิ
ที่เอาอีกไหม เอาไหม
นี่ที่เราตักมานะคะ
น้ำอะไรอ่ะลูกเป๊ปซี่เหรอ
อุ้ยดู มันไม่มีน้ำอัดลมอ่ะ
และนี่น้ำอะไร
ชามะนาว เนี่ยเขาจะมีลงมาอีกแล้วอยากให้เห็นตอนที่เขาโดดลงมามากเลยแหมไม่เห็นลงมาแล้วก็ที นี่มาแล้วมาแล้ว ตลกมากเลย เป็นไง กินไปมีคนกระโดดไป น่ารักไหม อ้าว ทำไมล่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว6 โมงกว่าแล้ว6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ
สีม่วงสีเขียวสีฟ้าเหรอ ใช่ ไฟสีม่วงสีเขียว
นี่ดู ดูคนนี้กินไม่หยุดเลย กินไม่หยุดเลย นี่ ในกล้องดูสว่างจังเลย ของจริงมืดละ ไฟก็เริ่มเปิดกันแล้วนี่ มีเห็นตะลงตลาดด้วยนะ ตอนนี้มืดสนิทแล้วนะคะ เวลาทุ่มกว่าแล้ว มืดสนิทแล้ว ข้างล่างนั่นเป็นตลาด เริ่มแบบว่าเห็นเป็น เมือง แล้วก็ลายบุฟเฟ่ก็เริ่มเงียบแล้วนะคะ ใครจะมาดินเนอร์ มาช่วงแบบสัก6 โมงกว่าทุ่มหนึ่งเนี่ย เขาปิดน่าจะ4 ทุ่มหรือเปล่า ก็จะได้ feel แบบ เงียบๆหน่อย คนน้อย นี่ บรรยากาศ นี่ไม่มีคนตักอาหารเลย
เอา10 อัน
กี่อันนะ เฮ้ย เยอะไป อาหารเช้า
เอา 10ก็พอแล้ว
อาหารเช้า
เอาแค่ก่อนสี่
อ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ มันอยู่ใกล้ๆเรา เอ๊ะ เวลาหลบ
เออตักให้ เออตักให้อะไรได้ปะ
เรากำลังเดินไปที่ชายหาดนะคะ นี่มันทางออกมันอยู่ติดกับสวนน้ำ แต่ว่าเดินออกมาจากที่พักก็ประมาณหนึ่ง
ดูชายหาดครับทุกคน
ประมาณสัก
ใช่
เขาบอกประมาณ 500-600 เมตรอยู่มั้ง จากที่พักเรา
ชายหาดมันสวยมากเลย
เดินมาไกลอยู่
โอ้โหมี
จากที่เรากินข้าวเสร็จตอนนี้ประมาณ9
คน ขี่จักรยานด้วย
โมงนี่
คนขี่จักรยาน
นี่มีกระเช้าด้วย
โอ้มีคนขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ตอนนี้ขึ้นไปก็คงจะไม่ไหวแล้ว น่าจะร้อนมาก ต้องไปซื้อบัตรที่สวนน้ำนะคะ นี่จะออกไปละ รถไฟไปแล้ว มาดูตรงนี้ นี่อันนี้น่าเล่นมากเลย <laughs> เวียนหัวปะเนี่ย นี่เราเดินกลับมาจากเล่นน้ำ อุ้ยมีรถไฟเหาะนู่น ไป เดินกลับห้องกันต่อ